ทุกคนวันนี้พี่ลิซมีพัสดุมาส่ง ตื่นเต้นนะไม่คิดว่าจะได้ไวขนาดนี้ มันคือ photo card ที่พี่ลิซลองทำเองครั้งแรกในชีวิตค่ะ มาค่ะมาดูข้างในกัน Oh my god รูปฮยอนลีกมากับการ์ดเคลือบ glitter สวยมาก มาเรามาคว่ำดูจากแผ่นแรกนะคะ เซตแรกจะเป็นบังทันนะ นี่ดูดีแต่ละคนฟรุ้งฟริ้งมากอ่ะหุยรูปเพียกาก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็น main ดิฉันนะคะ ต่อไปจะเป็นเซตของวงรุ่นน้อง Stray Kids เวอร์ชันนุบนิบค่ะ นี่คือเซตที่เราชอบมากเลยตอนนางใส่มาสคอต เอส เค ซูอ่ะ โอ้ยตายแล้วน่ารักใจเจ็บ โอ้ยดูสิอ้ายบกการี และสองรูปสุดท้ายก็เป็นอะไรที่เราชอบที่สุดค่ะโหยอันนี้คือมีความสุขมากอ่ะโหยประทับใจอ่ะเผื่อมีใครอยากลองทำนะคะ เข้าไปทำที่ lalapix dot com นะ อันนี้ใช้ง่ายมากๆเลยอ่ะเขามีธีมให้เลือกเยอะแยะด้วย แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการได้เลยสวยกว่าที่คิดเยอะมากแล้วราคาก็ไม่แพงลองไปทำกันดูนะ
การ